เอา พ้อแล้วพี่น้อง ติดสติ๊กครับผม สองดอกครับผม ระโงกแดงครับ แดงงามขนาดครับผม นี่ครับดอกนึง สวยๆ ครับ เห็ดกอครับ สองดอกพี่น้อง สวยๆ เลยครับ ผึ้งแดงขาลายครับพี่น้อง อุ้ย ดอกหลุดครับ อุ้ย กำลังดอกน้อยๆ เด้อครับพี่น้อง ครับ ต้นใหญ่ครับ นี่ต้นนี้ก็น้อยๆ ครับผม เอา พอได้เห็นเพิ่นแล้วครับ เอาเนาะครับเนาะ ครับผม มันๆ แล้วครับ เอาพี่น้อง พ้อแล้วครับ เห็ดระโงกครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับ เลาะนำพะลานมาครับ อู้ นี่ไข่เพิ่นครับ ไข่น้อยๆ ครับ ครับ ดอกหนึ่งครับ ครับ ทำอยู่ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอา ทุกคนทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันที่ 11 กรกฎาคม 2567 ครับ มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ มาป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม มื้อนี้ก็ขึ้นเขาครับ ภูจองครับผม ไปลุ้นไปชมครับ ว่าสิหมานเห็ดหยังมื้อนี้ครับ ไปครับผม ครับ ลังย่างขึ้นมาฮอดภูครับผม ไปเลาะเบิ่งเห็ดแถวนั้นเนาะ เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิมีบ่ เมื่อคืนก็ฝนตกแฮงๆ เลยพี่น้อง อยู่บ้านบ่ พ่อบอมเต๊ะ มื้อนี้ก็ย่านตกอีกอยู่ครับนี่ ครึ้มมาอีกแล้วครับ นะครับ พ้อเห็ดแล้วครับ เห็ดขาวดินครับ อีกหนึ่งดอกครับ อุ้ย ฝนตกห่ำเพิ่นพี่น้อง มีแต่ขี้ดิน ขาวดินหนึ่งดอกครับ ขาวดินครับ สองดอกครับ น้อยใหญ่ครับผม สามดอกครับ แพ็คคู่ครับผม โอ้ พี่น้อง ดอกน้อยๆ นะครับ นี่ครับ โอ้ย อีกหนึ่งดอกครับ หน้าขาวหนึ่งดอกครับ อีกหนึ่งดอกครับผม อีกดอกครับ โอ้ อีกดอกครับ ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ แต่ก็ยังงามอยู่ครับ สองดอกครับ หนึ่งดอกครับ สองดอกครับ โอ้ย พี่น้อง ทางย่างขึ้นภูครับ พู้นครับพี่น้อง บ้านบอมเต๊ะครับ ไกลครับผม ขึ้นมาหลังภูนะครับนี่ ครับ สูงครับ อีกสองดอกครับผม แดงครับผม อีกหนึ่งดอกครับ ขาวดินครับ หนึ่งดอก สองสามดอกครับ หนึ่งดอกครับ สองดอกครับ เขาพี่น้อง พี่น้อง เห็ดขาวดินหลายอยู่ครับ แต่ว่าฝนห้ำเพิ่นครับ นี่ครับ หลายอยู่ครับ นะครับ เหลือก็ดอกจุ่มครับ อีกหนึ่งจุ่มครับ นะเนาะ ตัวนี้พอเอาได้อยู่ครับ อีกสองดอกครับ นะครับ ตัวนี้บ่ครับ สองดอกครับ อีกสองดอกพี่น้อง หนึ่งดอกครับ หนึ่งจุ่มครับผม โอ้ย เห็ดขาวดินดอกจุ่มๆ ครับผม พ้ออีกพี่น้อง ยุ่มหนึ่งครับ ยังงามอยู่ครับ อีกสองดอกครับ ขาวดินสามดอกครับ อู้ แมงกินเพิ่น เห็ดกอเด้อพี่น้อง อู้ แมงกินเพิ่นครับ เอาครับ ปนได้อยู่ครับ เห็ดกออีกแล้วครับ ดอกงามๆ เลยครับ แดงกอครับผม สองดอก อู้ ดอกนี้เพิ่นจะเฒ่าแน่เนาะครับ ดอกนี้ยังหนุ่มๆ อยู่ครับ อุ้ย เอาอะไรครับ เอาเป็นเสื้อซะครับ แดงด่างครับผม สองดอกครับ งามอยู่ครับ เผิ้งดำพี่น้อง แดงขาลายครับผม เอาครับ สัญญาณที่ดีเลยครับนี่ โอ้ย ผงดงเลยครับพี่น้อง เห็ดกอครับ สองดอกพี่น้อง สวยๆ เลยครับ เอา พ้อแล้วพี่น้อง ติดสติ๊กครับผม สองดอกครับผม ระโงกแดงครับ แดงงามขนาดครับผม นี่ครับดอกนึง สวยๆ เลยครับ พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม โอ้ แนมไปหลังภูหน่อยนั่น ไฟควันกรุ๊บถีบเลยครับ แถวบ้านบอมเตะครับผม จังได๋ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ครับ หาเห็ดต่อครับผม เห็ดระโงกขาวครับ หนึ่งดอกครับผม ออกดอกเดียวครับ ขาวดินสองดอกครับ โอ้ แมงกินครับ เห็ดปวกครับ เห็ดโต่งน้ำฝนพี่น้อง อุ้ย ดอกใหญ่ขนาดครับ แกงแซ่บคือกันได้ครับนี่ ว่าแม่นเห็ดนางฟ้าว่าได้ครับแกง เอ้า ดอกนี้ครับ สวยเลยครับ เห็ดปวกครับ แดงขาลายครับ อู้ย ดอกกำลังออกหน่อยๆ ครับ แดงครับผม เห็ดเผิ้งหอมครับผม อุ้ย แมงกินเพิ่นครับ อ่ะ เอาดอกครึ่งหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งดำพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ อีกดอกครับ เผิ้งดำครับ เห็ดปวกครับ อู้ เห็ดปวกดอกนี้ครับ ดอกใหญ่แฮงครับ อุ้ย เห็ดได้หลายๆ ดอกดีครับ อู้ ขาขาดครับ ดอกใหญ่เลยครับ เอาครับ งามๆ ครับ เผิ้งแดงขาลายครับพี่น้อง อุ้ย ดอกหลุดครับ อู้ กำลังดอกน้อยๆ เด้อครับพี่น้อง ครับ บ่ทันใหญ่ครับ เห็ดตัวนี้ก็น้อยๆ ครับผม เอา ได้พ้อได้เห็นเพิ่นแล้วครับ เอาเนาะครับเนาะ ครับผม มันๆ แล้วครับ ขาลายพี่น้อง กำลังงามๆ ครับผม สองดอกครับ สวยๆ เลยครับ เผิ้งหอมครับ ดอกสวยๆ ครับ ขาวดินครับ เห็ดปวกครับผม ดอกหนึ่งครับ กอแดงครับผม ดอกงามเลยครับ แกงหวานๆ ครับ เห็ดขาวดินพี่น้อง อุ้ย ครับผม แกงได้อยู่ครับ ครับ อีกสองดอกครับผม เห็ดขาวดินครับ เห็ดผึ้งหอมพี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับ แกงหอมๆ เลยครับเห็ดนี่ เห็ดปวกครับ อู้ ดึงยากแฮงพี่น้อง ขาหักไหมบ่ครับ งามอยู่ครับ เห็ดชมพูครับผม เอาพี่น้อง พ้อแล้วครับ เห็ดระโงกครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับ เลาะนำพะลานมาครับ อู้ นี่ไข่เพิ่นครับ ไข่น้อยๆ ครับ ครับ ดอกหนึ่งครับ ครับ ทำอยู่ครับ ครับ คืนฝนตกแฮงเลยครับ น้ำไหลทั่วภูเลยครับ มาพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนิดๆ แล้วครับ สิได้พาพี่พาน้องกลับบ้านได้บัดนี้ครับ ก็ไปลุ้นกับพ่อบอมเตะเบิ่งครับ ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่มื้อนี้ ได้หลายปานใด ไปลุ้นนำกันครับ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาสรุปผลงานกับพ่อบอมเตะครับ ว่าสิหมานหลายปานใดครับมื้อนี้ นี่ครับผม หมานคือเก่าครับ มีเห็ดระโงก เห็ดกอครับ เห็ดผึ้งดำครับ เห็ดขาวดินครับผม เห็ดรวมครับ ก็ได้เต็มตาแล้วครับ ก็เหลือน้อยหนึ่งก็เต็ม ถือว่าเต็มตาแล้วครับนี่ครับ หมานอยู่ครับ หมานกว่ามื้อวานอยู่พี่น้อง ก็ จังใดกะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบอมเต๊ะนี่เด้อครับพี่น้อง พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ สุขภาพแข็งแรง ปึงปังเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้อง ทางลงครับผม รถพอบอมเตก็จอดอยู่พูนนะครับ ลุ่มๆพุ่นครับ พุ่นครับ สั้นทีหลีเลยครับ ย่างขึ้น เซาหย่อนเลยครับ